สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับความรู้เกี่ยวกับหลอดไฟนะครับ คำว่า T บนหลอดไฟหมายถึงอะไรนะครับ คำว่า T นะครับในหลอดไฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เดี๋ยวนี้หลอดไฟจะมีนะครับ ที ห้า นะครับ ที สี่ นะครับ ที สาม ที แปด ที สิบ T ปัจจุบันนี้มีถึง ที สิบสอง นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบและบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ วันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ให้เพื่อนๆฟังก็คือว่าคำว่า T บนหลอดไฟนะครับ หมายถึง เส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดไฟนั่นเองนะครับผม อย่างเช่นนะครับ ที ห้า นะครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือทิวมันย่อมาจากทิวห้า ทิวห้าก็คือ หลอดไฟที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางห้าหุนนะครับห้าหุนก็ประมาณนี้เลยครับ ท่อห้าหุนนะครับ ก็คือจะเป็นหลอดผอมนะครับ ส่วนขยับขึ้นมาเป็น ที แปด ก็คือจะเป็นหลอดไฟที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางแปดหุนนะครับ ก็ประมาณถ้าแปดหุนเนี่ยตามหลักท่อเขาก็จะเรียกว่าแปดหุนคือหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วพอ ที สิบ ก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางสิบหุนนะครับ จนถึง ที สิบสอง ก็เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางที่ สิบสอง หุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า T เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าหลอดไฟรุ่นใหม่ล่าสุดไม่ใช่นะครับ แต่ว่าบอกถึงว่าเส้นผ่าศูนย์กลางหลอดของหลอดไฟหลอดนั้นเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยกี่หุนเท่านั้นเองนะครับ ก็ยิ่งหุนเยอะๆหรือว่ายิ่งยิ่งหลอดไฟเยอะๆเขาก็จะอัดแผงไฟได้เยอะขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับความรู้แล้วนะครับ ผมก็มีความสุขที่ว่าได้แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆ คนไหนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ หลอดไฟหรือว่าอุปกรณ์ปลานะครับ ก็ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็เอาคำถามเพื่อนๆเนี่ยมาทำคลิปวิดีโอมาตอบเพื่อนๆให้อีกในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ